วันนี้นะครับผมก็ มีรถน่าใช้มานำเสนออีกคันหนึ่งนะ คันนี้นะครับผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ Mazda 2 นะฮะ ตัว Spirit Sport นะครับ ไฟหน้าอันโฉบเฉี่ยวนะฮะ มีโลโก้ Mazda นะ กระจังหน้าดำนะฮะ มีกันชนหน้าคล้ายๆลิ้นสเกิร์ตนะครับ เหมือนคล้ายๆรถยุโรปนะ ยางใหม่ๆ พร้อมแม็กแบบสปอร์ตแบบนี้นะฮะ ยกย่องให้เขาเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นปี 2012 เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมสมัยก่อนและปัจจุบันมาขับขี่นะท้องถนนก็ยังดูใหม่อยู่นะ ลองดูสีขัดเคลือบเรียบร้อยนะครับ สีดำสวยเงางามนะฮะ ดูแลรักษาไม่ยากนะครับ แค่ใช้น้ำยาเคลือบสีก็เงางามแล้ว รถสีดำเหมาะกับผู้นำนะฮะ แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย รถสีดำคือสีที่ตอบโจทย์สำหรับผู้นำนะ ไฟท้าย ดูสปอร์ตนะ เป็นไฟ ท้ายแบบว่าทรงแบบว่ายังทันสมัยอยู่นะครับผมนะ ปัจจุบันเนี่ยรุ่นเนี้ยนะ สมัยตอนออกห้างก็ 500,000 ปลาย ตอนนี้ราคาเหลือไม่ถึง 50% นะฮะ เป็นรุ่นที่น่าใช้ ใช้ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะฮะ เวลาขายต่อก็ยังทำกำไรได้ ถ้าลูกเพื่อนๆจะซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ดีนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องราคาพร้อมโปรโมชั่นนะ ตัวนี้ สามารถเปิดกระโปรงหลัง แบบ ใช้มือกด นะฮะ เปิดนะ ช่องเก็บสัมภาระ ใหญ่นะฮะ มีถาดท้าย รถคันนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับทุกเพศทุกวัย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยสาว วัยหนุ่ม วัยใส วัย คุณพ่อคุณแม่นะครับ ขับขี่ง่าย จอดง่ายนะฮะ ที่จอดรถเล็กๆก็จอดได้แล้วนะครับผม ถือว่าซื้อไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะฮะ แถมที่สำคัญที่สุด คันนี้นะ จะบอกว่าเขาเรียกว่า โมเดลเขาอะยังดูทันสมัย น่าซื้อไปใช้งานและเก็บสะสมไว้ที่บ้านได้นะครับผม และ เราไปดูภายในกัน ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะฮะ แล้วก็ เป็นมีรองรับ FM AM นะ แล้วก็แอร์เป็น มือหมุนนะครับผม นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้า นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยพวงมาลัยเนี่ย มีปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยซะด้วยนะครับผม ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเลยแค่ แสนกว่าๆนะครับผม เบาะ ยังโอเคอยู่นะครับผม ถือว่า เป็นรถที่น่าใช้และที่สำคัญที่สุดคันนี้ หนึ่งในตองอูเลยนะ คันเดียวในเส้นกาญจนาได้นะครับผมที่ ผมท้าพิสูจน์เลยว่าสวยที่สุด และตัวนี้มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งคือ มี ดิฟฟี่นะครับ สามารถวัดรอบได้3ตัวเลย นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผม รถสภาพเดิมๆนะฮะ เป็นตัวเครื่อง4สูบ 16 วาล์วนะครับ103 แรงม้า 1,500 ซีซีนะครับตอบโจทย์การ อัตราการเร่งที่ดี คล่องตัวและก็ที่สำคัญที่สุดประหยัดน้ำมัน ช่วงท้ายคลิปเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอ นะครับผมตัวนี้เป็น Mazda 2 Spirit Sport นะครับเครื่อง 1,500 103 แรงม้านะฮะราคาหน้าร้านขายอยู่ 219,000 บาทนะฮะ แต่ มาตรงคลิปนี้ครับมาดูคลิปกับน็อตแคปหน้าจอนะครับหรือว่าเข้ามาที่เต็นท์นะครับ ลดไปเลย 20,000 บาทเหลือ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญสุดเลยนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนมูลค่า 20,000 บาทเอาไปเลยนะครับเท่ากับคันนี้ นะฮะโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยครับผมแล้วเจอกันที่ ทีเคออโต้คาร์ 2 เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะครับเบอร์โทร 0969265342 น็อตจตุรพัฒน์แนะนำตัวครับผม